โอเค นี่ก็ <laughs> มาทำสแกนนิ้วมือให้ดูเนาะ เพราะว่าเห็นหลายคนมีปัญหากันในเรื่องการทำสแกนนิ้วมือของตัว Notebook HUAWEI นั่นเองนะ ก็ ก็คงยังอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค มาดูด้วยกัน Windows สิบ กับ สิบเอ็ด จะคล้ายๆกันนะครับ ในเรื่องของส่วนเมนูนั่นเองนะครับ อาจจะต่างกันตรงที่ว่า Windows สิบ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า เมนู ตัวนี้อยู่ตรงกลาง จริงๆก็ย้ายได้นะ แต่ผมไม่ย้าย โอเค มาดูกัน มา ในการตั้งค่าสแกนนิ้วมือ Account นะครับ จำไว้เลย Account A C C O U N T หรือภาษาไทยก็คือบัญชีนั่นเองนะครับ แล้วก็ Sign in option จะเป็นรูปกุญแจ หลังจากนั้น Password ตั้งก่อนนะครับ อ่า Fingerprint อยู่ตรงนี้ Password อยู่ตรงนี้นะครับ ทำตามได้เลยนะ หรือค่อยๆทำก็ได้ ตัว Password ผมจะตั้งไว้ หนึ่งถึงสี่ แค่นั้นนะครับ เอาง่ายๆไม่ยาก เพราะว่าทำให้ดูนะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นคำใบ้ที่ผมใส่ศูนย์สี่ตัวเข้าไปถ้าสังเกตนะ โอเค เป็นคำใบ้คือจริงๆไม่มีอะไรหรอก เป็นคำใบ้เฉย เราใส่วันเกิดเราก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เป็นคำใบ้ในกรณีที่ว่าเราลืมนั่นเองนะ แล้วก็มาที่ Fingerprint Setup อ่า เริ่มทำการสแกนนิ้วมือ ในการสแกนนิ้วมือนะครับ ให้เลือกมือซ้ายหรือขวาก็ได้ นิ้ว นิ้วนะครับ นิ้วใดนิ้วหนึ่งเท่านั้น นิ้วใดนิ้วหนึ่ง แล้วก็เอานิ้วเนี้ยไปแตะที่ปุ่มนะครับ แตะก็พอนะครับ อ่า ค่อยๆ ทั่วๆนิ้ว ถ้าสังเกตนิ้วผมดีๆนะ อ่า สังเกตดีๆ ปึ๊บปึ๊บ ขยับนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อย เขาจะทำการสแกนนิ้วนั่นเองโอเค เรียบร้อยละ แล้วเรามาเซตที่ PIN อันนี้ก็ใส่ password ที่เราตั้งไปตั้งแต่แรกนะครับ ผม หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ PIN อย่าซ้ำกันกับ password นะครับ ผมจะใส่เป็น หนึ่ง ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อ่า หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นั่นเอง โอเค เรียบร้อยละ อันนี้คือตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในกรณีที่เราล็อกหน้าจอนะครับ ล็อกหน้าจอ อ่า จะเป็นรูปบัญชีรูป Account เรานะครับ อยู่ตรงนี้ หรือถ้าเป็น Windows สิบ จะอยู่ฝั่งซ้ายข้างบนเป็นรูปวงกลมนะครับ หรือใคร sign in ไว้นั่นเอง อ่ะ อันนี้การเลือก sign in ผมบอกก่อน มีกุญแจ กุญแจก็คือ password นั่นเอง แล้วก็ PIN นะครับ สแกนนิ้วมือ อ่า ผมจะเอานิ้วที่เราสแกนอะแตะก่อน ปึ๊บ โอเค อันนี้คือสแกนได้ปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปิดเครื่องไปแล้ว ผมจะทำสองรอบนะในการปิดเครื่อง ในกรณีที่เราปิดเครื่องไปแล้ว รอดูไฟด้วยนะครับว่าเครื่องดับหรือยัง โอเค พอดับไปแล้วนะครับ นิ้วที่เราสแกนนั่นคือนิ้วนี้นะ ถ้า นิ้วโป้งไปกดเครื่องหรือเปิดเครื่อง อ่า ผมเปิดให้ดู ปึ๊บ อ่า เข้ามาละ โอเค ไม่รู้จักนิ้วมือเรานะครับ ถ้าสังเกตข้อความข้างบนจะไม่รู้จักนิ้วมือเรา อ่า นิ้วที่เราสแกนไว้นะครับ กดมาแตะ ปึ๊บ อ่า จำได้นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเปิดเครื่อง เราใช้นิ้วเดียวนะ นิ้วที่สแกน แต่ถ้าใช้นิ้วที่สแกนแล้วมันไม่ยอมเข้าให้ หรือว่าเกิดปัญหา นั่นก็คือนิ้วมือหนึ่ง นิ้วมือไม่สะอาด สอง นิ้วมือเป็นแผลนะครับ การสแกนนิ้วมือเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเตือนกันเลยว่าให้ระมัดระวัง เราไม่รู้หรอกว่าเศษอะไรจะไปอยู่ตรงนิ้วตามร่องนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ ก็บอกไว้ก่อน อ่ะ ผมจะลองเปิดอีกรอบหนึ่ง เพราะตะกี้เนี่ยคือเราใช้นิ้วโป้งนะครับ แต่เราจะใช้นิ้วที่สแกนแล้วนะครับ อ่ะ มากดปุ่มเปิดปึ๊บ โอเค หนึ่งครั้ง รอสักครู่หนึ่ง อ่ะ เข้ามาเลยนะครับ เห็นไหม จบนะครับ หากใครมีคำถามสงสัยเม้นไว้นะครับ แล้วก็พยายามดูคลิปให้จบนะ <laughs> อย่ากดข้ามเด็ดขาด ถ้ากดข้ามปุ๊บผมดูปั๊บเลย โอเค ก็ขอโทษด้วยที่ห่างหายไปนานไม่ได้ทำ เพราะช่วงนี้งานก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร ผมทำหลายอย่างนะตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะทำแค่อันนี้ <laughs> นะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค ลืมบอกเลย ตัวคาวหัวเว่ยเขามีให้แล้วนะ ย้ำอีกครั้งคาวหัวเว่ยถือว่าดีมากเลย เก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นได้เยอะเลย หากใครสมัครไว้ก็แนะนำว่าคุ้มนะครับ เนี่ยข่าวเราสามารถเก็บรูปภาพเก็บนู่นนี่นั่นอะไรได้เพียบเลย ข้อมูลต่างๆ texture note อะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยสบายเลย โอเค ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ